ผมไม่เข้าใจ Thunder Express บริษัทเล็กนิดเดียว ทำไมพี่ต้องไล่บี้มันขนาดนั้นด้วย
คุณไม่เข้าใจก็ถูกแล้ว คุณเกิดมามีทุกอย่าง แต่พวกที่มันต้องสร้างทุกอย่างจากศูนย์ด้วยตัวของมันเองเนี่ย ผมรู้ดีว่ามันรู้สึกยังไง กว่ามันจะถีบตัวเองขึ้นมายืนบนสนามได้ มันต้องออกแรงขนาดไหน ผมเข้าใจมันดี เพราะงั้นถ้าคืนปล่อยมันโตต่อไป มันกลับมาเหยียบผมตายแน่
อิสรภาพครอบครัว ความหวังครับ
อืม
hope แอมเวย์ให้
hope
hope เรายังไงฮะ
ค่ะ แอมเวย์นะให้ hope ตลอดเส้นทางการสร้างธุรกิจ
อืม อืม
คือคนเราอ่ะจะทำงานเมื่อยังมีความหวังนะ
ใช่
เออถ้าสิ้นหวังเมื่อไหร่จบนะเอองั้นเราต้อง
ครับ <laughs> จริง
hope เสมอ
อ่าถูกต้องนะครับ
ค่ะเพราะบริษัทเนี่ยเขาให้เราได้มั่นใจอะว่าคุณสามารถที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจของคุณเองได้อะ
อืม ครับ
วันหนึ่งในอนาคตที่คุณอาจจะไม่พร้อมที่จะสร้างธุรกิจแต่สิ่งที่คุณสร้างเอาไว้อะมันก็จะส่งผลทำให้คุณได้เก็บความคุ้มค่าที่ตอบรับกลับมาค่ะ
อืม อืม เรามีความหวังตลอดเรามีเรามี
ใช่
hope ตลอดในทุกๆวัน
ใช่ค่ะ
และอย่าง อย่างพี่ติ๊กจินตนาณทุกวันนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
พี่ยังมีความหวังยังมี hope อะไรยังไงในแอมเวย์ไหม
เหรอ
เออ
อ๋อไอเราอะมันก็แบบว่าสูงสุดใน แอมเวย์ ไปแล้วนะเป็น
ฮะ
Founder Crown Ambassador ค่ะ
ครับ
ทีนี้เราก็หวังว่าอยากให้ downline ของเราอะเก่งขึ้นอะแบบพัฒนาตัวเองมีตำแหน่งสูงขึ้นสูงขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาตำแหน่งสูงขึ้นสูงขึ้นใช่ไหมก็ไปเที่ยวด้วยกันเออเราก็เห็นว่าอย่างที่บอกอะเราเห็นเขาลำบากมาเยอะแล้ว
อืม อืม สูงขึ้นครับ ฮะ ครับ อืม
ถ้าเขาสบายเพิ่มขึ้นลูกหลานเขาก็สบายขึ้น
อืม อืม
มันก็ภูมิใจนะ
ครับนะครับนี่คือความหวังในการที่จะเห็นองค์กรประสบความสำเร็จเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ